สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมขามาแนะนำนะใครที่หารถกระบะนะคะ ราคาไม่แพง วันนี้เราจะมานำเสนอนะคะ รถปีใหม่นะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็น MITSUBISHI TRITON นะคะสำหรับคันนี้นะจะเป็น Open Cab นะคะ สองจุดห้า ตัว GLX นะ ตัวนี้ GLX นะคะคุณผู้ชมขาเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ใครที่หานะคันนี้นะคะแต่งล้อแม็กมาเลยนะคะ สวยมากปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคุณผู้ชม สีบรอนซ์เงินนะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูข้างในนะคะคุณผู้ชมขา อ่ะ นี่เลย หน้าหล่อๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งมาเพียง สามพันหกร้อย เท่านั้นนะคะ นี่เลยพวงมาลัยเขานะคะ ตัวนี้ ซีดีนะคะ วิทยุเนาะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเบาะผ้านะคะ นี่เลย อ่าให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่อันนี้จะเป็นอ่าเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชม อ่าอันนี้ภายในแคปเนาะ สวยมากนะคะคุณผู้ชมขาไมล์วิ่งมาน้อยด้วยนะคะ ใครที่หารถกระบะตัวเตี้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ MITSUBISHI TRITON คันนี้นะคะ นี่ให้ดูเลยแต่งล้อแม็กมาสวยมากนะคะ นี่ใครที่ชอบไททันเนาะ สองจุดห้า ตัว GLX นะคะสำหรับคันนี้เกียร์ธรรมดาเนาะ รถสวยสภาพดีนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภายในแคปเนาะ เนี่ยคุณผู้ชมค่ะไมล์วิ่งมาน้อยมากนะคะคุณผู้ชมคันนี้ สวยด้วยนะคะอ่ะ นี่เลยแอร์แบ็กนะคะคุณผู้ชม นี่เนาะ นี่เดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่เลย อ่าเดิมๆสวยๆนะคะคุณผู้ชมเครื่องเดิมๆนะคันนี้นะคะ ใหม่มากนะคะคุณผู้ชมค่ะ คันนี้นะสำหรับใครนะคะคุณผู้ชมคนไหนเนาะที่สนใจนะคะ MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า นะคะตัว GLX คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะไมล์วิ่งมาน้อยรถปีใหม่ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่นะคะคุณผู้ชมแถมที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบรถหน้าหล่อๆนะคะคุณผู้ชมสนใจมาดูได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเราก็มามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ด้วยนะคะ ฟรีทั้งค่าจัดฟรีทั้งค่าบริการนะคะ คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ